สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ เลิกงานแล้ว กำลังขับรถกลับบ้านนะคะ มานั่งรถกลับบ้านไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศตอน ห้า อ่า บ่ายสามโมงสี่สิบสามนาทีนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็รถเคลื่อนไปช้าๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นทาง อ่า เขาเรียกทาง ไม่ใช่ทางสี่แยก แต่เป็นทางสาม สามแยกเนาะ เพราะว่ารถมันจะมีมาด้านนู้น แล้วก็เราต้องระวัง สองฝั่งนะ ระวังทั้งสองฝั่งก่อนเราจะออกรถได้ ก็เลย รถก็เลยติดแน่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่ถึงกับโดนเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ไปได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังสิฮอดบ้านแล้วนะค่ะเนาะ ก็เลย เลยมาทำคลิปสักหน่อยนะคะ เพื่อจะได้มีคลิปลง มีงานส่งท่านพี่ของเรานะคะ <laughs> ถ้าเราไม่ทำ เราก็ไม่มีคลิปลง เดี๋ยวท่านพี่เราจะทรง ทรงพระไม่พอใจ <laughs> เนาะค่ะเนาะ กะ คลิปอีหยังเราก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ คืออย่างเพิ่นบอกนั่นล่ะ ถ้าเราบ่ทำ เราสิท่าเอาแต่คลิป เราก็บ่รู้ว่าคลิปดีๆของเรายามใดมันสิมีมาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อั่น เห็น อั่น จั่งเบิ่งช่องป้าไก่เลา ป้าไก่เลาก็บ่ได้มีหยังเดะ เลาก็ย่างนำหมาตลอดคือกัน ย่างตกคราวแลงมาเลาก็ถ่ายคลิป พาหมาย่างเนาะค่ะเนาะ เออ เลามีหมาดำตัวหนึ่ง เลาก็พาหมาย่างไปกับลูกเลา เลาก็พากไปนำเนาะค่ะเนาะ เราก็เฮ็ดมั่งคือกัน <laughs> เราก็เฮ็ดได้คือกันเนาะค่ะเนาะ สิได้มีคลิปลงทุกมื้อตอนนี้ก็คือทางที่บอกว่าเป็นทางสามแยกนะคะเนาะ <laughs> พอดีพ้อหมู่ โบกมือไวๆให้แต่ก็ว่า อันนี้ก็คือเป็นเมืองที่ของซูยูเนาะค่ะเนาะเป็นเมืองก็บ่ได้เมืองเมืองใหญ่มากมายดอกค่ะก็เป็นเมืองน้อยๆเนาะค่ะเป็นหมู่บ้านก็หมู่บ้านน้อยๆก็บ่ได้หมู่บ้านใหญ่แต่ก็อยู่อยู่ไม่ไกลหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่ที่เป็นในเมืองที่เราไปเที่ยวไปหยังเนาะค่ะเนาะขับรถประมาณสิบนาทีสิบนาทีก็ฮอดไอ้เมืองที่ว่าเป็นเมืองใหญ่จักหน่อยที่เขามีห้างมีหยังเนาะค่ะเนาะอยู่ห่างจากตัวเมืองใหญ่ประมาณสิบนาทีเนาะค่ะเนาะขับรถก็บ่ถือว่าไกลสิบนาทีนี่แป๊บเดียวเนาะค่ะบางคนเขาสิอยู่ไกลมากนี่ขับรถเอ่อหม้องนี้ก็กำลังขับผ่านมาก็คือหม้องออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวขับไปฮอดบ้านแล้วก็สิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็สิออกมากลับกลับเข้ามาออกกำลังกายอีกเนาะค่ะเพราะว่ากะว่ามื้อนี้สิออกกำลังกายมื้ออื่นก็สิมีอ่าคนมาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะมีคนมาเยี่ยมมา besøk เนาะค่ะเนาะ besøk ก็คือเยี่ยมเนาะค่ะเนาะอืมมื้อวันศุกร์ก็สิมีงานยาวอีกแต่ก็บ่รู้ว่าเสร็จจากงานแล้ววันศุกร์สิมาออกกำลังกายอีกบ่ก็คือบ่มั่นใจเนาะค่ะเนาะบางเที่ยอาจสิเมื่อยเพราะว่างานวันศุกร์เป็นงานยาวเนาะค่ะเนาะวันศุกร์เป็นงานยาวประมาณทำงานยาวสิบสองชั่วโมงเนาะค่ะวันศุกร์ทุกวันส่วนมากจะเป็นทุกวันศุกร์นะคะถ้าเกิดไม่มีติดธุระอะไรก็คือเจ้าของบริษัทเขาก็ต้องการให้เราไปทำทุกวันศุกร์แต่ถ้าเกิดเรามีธุระที่วันศุกร์เราต้องไปทำเราไปไม่ได้จริงๆเราเขาก็อนุโลมให้เราไปทำวันพฤหัสได้เนาะค่ะก็เลยก็เลยก็พูดง่ายว่าก็คือทุกวันศุกร์จะมีงานยาวนะคะสิบสองชั่วโมงนะคะรถก็บ่ค่อยเยอะคือเมืองไทยเราดอกจ้ะก็โอเคโอเคอยู่ไอ้ในการขับรถขับหยังเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็กำลังจะถึงบ้านแล้วนะคะก็คิดว่าได้คลิปประมาณห้านาทีหกนาทีเนาะค่ะเนาะจะถึงบ้านแล้ว ก็ยังดีว่าไม่มีอะไรส่งคุณพี่แล้วเนาะ ส่งงานนะคะ ส่งงาน <laughs> โอเค เห็น เห็นหลัง เขาเรียกสีอะไรเนาะ สีอันออกไข่ไก่หรือสีอะไรเนาะ นี่แหละคือหม่องที่พักของ ของสุเนาะค่ะเนาะ โอเค เรามาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่คือ นี่คือที่อยู่นะคะ แล้วก็ ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย